สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับข่าวนี้แอดเอามาจาก Irish Time นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแอดจะมาพูดในมุมของเขาและแอดจะวิเคราะห์ในมุมของแอดในฐานะคนฟังเพลงหนึ่งคนนะฮะอ่ะเขาก็พูดถึงน้องนะครับน้องของเรานี่แหละต้าวลิสนี่แหละ พูดถึงหลายเรื่องนะครับ พูดตั้งแต่ว่าน้องไปเล่น The White Lotus นะ แล้วก็พูดว่าน้องคือเล่นได้ดีจริง ๆ อย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ จนถึงตอนที่เขามาวิเคราะห์อัลบั้มของน้องนะฮะเนี่ย ตรงนี้แอดอ่านให้ฟังทุกคนอย่าเพิ่งขัดใจแอดนะ อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะ เดี๋ยวฟังเขาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพูดในมุมของเราบ้าง ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนแอดหรือเปล่านะ เขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งเลยนะครับในการทำอัลบั้ม Alter Ego เนี่ยเขาบอกว่าลิซ่าของเราเนี่ยดูเหมือนไม่มั่นใจเต็มร้อยนะ ว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเป็นศิลปินเดี่ยวแบบไหน แล้ววิธีในการแก้ปัญหาของน้องเนี่ยก็คือพยายามเป็นหลาย ๆ บทบาทในคราวเดียวกันนะฮะนี่ซึ่งก็มีการพูดถึงตัวละครต่างๆของน้องอะนะฮะแล้วก็บอกว่าน้องเนี่ยเอามาใส่ในอัลบั้มที่ชื่อว่า Alter Ego นะฮะนี่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการสาธยายต่อไปด้วยนะครับ เล่าทีละเพลงของน้องเลยเพลงนั้นอย่างนี้เพลงนี้อย่างงู้นนะฮะแอดก็รู้สึกว่าตรงนี้เราข้ามไปเลยดีกว่า แล้วก็มาดูในส่วนของคนฟังเพลงอย่างแอดกันบ้างดีกว่านะครับอ่ะถ้าพูดถึง Alter Ego ของน้องในแอดเชื่อว่าน้องมั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าน้องอยากที่จะเป็นศิลปินแนวไหนนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่น้องเป็นมันมากมายหลายทางจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นน้องจำเป็นต้องระเบิดออกมาเป็นหลายตัวละครนะครับ เพราะว่าความสามารถของน้องแอดบอกเลยว่ามันไม่สามารถจะจำกัดได้เพียงแนวใดแนวหนึ่งนะครับ เพราะถ้าถามแอดเนี่ยแอดมีความรู้สึกว่าน้องอยากจะทำเพลงหลายแนวมากๆเลย แล้วคอนเซปต์ Alter Ego เนี่ยมันก็ไปเข้าประจวบเหมาะกับการทำเพลงหลายแนวนะฮะ เพราะฉะนั้นแอดว่าคนที่ได้ผลประโยชน์ที่สุดนั่นคือคนฟังเพลงนะฮะ คนที่แบบเขาเสิร์ฟมาขนาดนี้แล้วอ่ะ เราสามารถจะรับรู้ถึงตัวตนของน้องได้หลายด้านมากๆนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งปลื้มกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะว่าโอ้โห ได้เห็นทุกมุมนะฮะ ได้เห็นทุกแนวเพลง แล้วได้รู้ว่าศักยภาพของน้องเนี่ย มันไม่ได้จำกัดความแค่ว่าน้องเป็น เคป๊อป น้องเป็นฮิปฮอป น้องเป็นแรปเปอร์ หรือว่าน้องเป็นศิลปินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันสามารถแตกแขนงออกมาได้เยอะมากๆเลยครับทุกคน แอดก็เลยรู้สึกว่าถ้าน้องไม่มั่นใจเนี่ย น้องไม่ทำแบบนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในการที่ต้องโอ้โหตั้งใจทำตัวละครออกมาเยอะขนาดนี้ แล้วก็ต้องถ่ายทอดเพลงออกมาแต่ละเพลงให้เข้ากับแต่ละบุคลิกเนี่ย แอดเชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นแอดบอกเลยว่านอกจากความมั่นใจความตั้งใจแล้ว ความที่เป็นลิซ่าเนี่ยมันชัดมากๆนะฮะ น้องถึงจำเป็นต้องมีถึง ห้า ตัวละครนะครับ อันนี้แอดขออนุญาตเห็นต่างกับสื่อนี้หน่อยนะครับ Irish Time เนี่ย แอดรู้สึกว่าที่เขาพูดมาเนี่ย โอ้โห มันค่อนข้างจะแหม่ใส่ร้ายน้องเกินไปหน่อยหรือเปล่าที่บอกว่าโอ้โหนี่มันเป็นปัญหาเลยอ่ะการที่น้องมีหลายตัวละครเนี่ยแอดว่ามันไม่ใช่ปัญหาของลิซ่าเลยครับแล้วก็มันกลับเป็นจุดเด่นของลิซ่าด้วยซ้ำไปครับที่ทำให้เราได้เห็นมุมต่างๆได้เข้าถึงได้ขนาดนี้นะฮะส่วนตัวที่เป็นคนฟังเพลงนะครับรู้สึกแบบนี้ฮะถามเพื่อนๆหน่อยว่าเพื่อนๆรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าว่าการที่น้องมีตัวละครเยอะๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าที่จะเป็นปัญหาอย่างที่เขาพูดนะฮะอ่ะลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันหน่อยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดไปก่อนบ๊ายบายทุกคน